เครื่องนี้ทำอะไรได้บ้าง หลักๆเลยก็คือหลักการก็คือกระตุ้นเซลล์ดี เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดนะที่เราคุยกันเนาะ แล้วก็ในเมื่อเซลล์ดีเนี่ยถูกกระตุ้นแล้วเอาอาหารเขากินนะอาหารที่ดีๆนะมีประโยชน์นะได้คุณภาพนะ แล้วก็ขจัดเซลล์ร้ายเซลล์ที่มันไม่ปกติอ่ะให้มาลายหายไปเนาะโอเค แล้วก็เพิ่มออกซิเจนนะคะ ในเลือดหลักการอ่ะเหมือนเราไปแกว่งๆอ่ะแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีคลื่นการสั่นสะเทือนนะทำให้เลือดเนี่ยนะคะไหลเวียนดีนะคะ ทีนี้ในเลือดมีของดีแล้วของเสียก็ต้องจบที่ระบบน้ำเหลืองนั่นไงนะคะเพราะฉะนั้นต่อมน้ำเหลืองหรือระบบน้ำเหลืองเนี่ยมันมีท่อนำส่งอยู่ทั่วร่างกายนะของเสียถูกลำเลียงออกนะก็จะทำให้เลือดสะอาดนะคะ อะไรที่มันระเกะระกะที่มันอยู่ไม่ว่าอะไรส่วนเกินน้ำตาลเกินอะไรเกินเกินเนี่ยมันก็จะเข้าที่เข้าทางนะประกอบกับดูแลสุขภาพองค์รวมเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเครื่องนี้ขจัดในส่วนของเสียได้นะโอ้โหน้ำตาลมาไขมันมาเค็มมาไม่ใช่นะอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเพิ่มอุณหภูมิกระดูกเพราะว่านอกจากคลื่นความถี่แล้วนะที่เขาไปสั่นสะเทือนสอดคล้องกับร่างกายเนี่ยก็ยังมีความร้อนที่เข้าไปทำให้กระดูกเราร้อนนะเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่ชอบมากที่ทำให้เราผิวลงนะคะคือลดอาการบวมน้ำนะแล้วก็ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็สลายผังผืดที่มันเกาะหนาตัวนะให้มันบางลงนะโดยเฉพาะคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยอันนี้นะงานถนัดเขาเลยนะคะและที่สำคัญค่ะเมื่อเราเอามาเป่าหน้านะคะ เป่าหน้านะคะ มันก็จะทำให้ริ้วรอยนะคะ ดูบางลงนะคะ แล้วก็อะไรที่มันย้อยๆหย่อนๆนะคะมันก็จะยกกระชับนะคะ เพราะหลักการเจ้าเครื่องนี้ก็คือกระตุ้นเซลล์นะคะ เซลล์ผิวหน้านะคะเขาก็จะแข็งแรง เอาอาหารผิวให้เขาลงเซรั่มครีมบำรุงดีๆนะคะ ธรรมชาติให้เขาเมื่อเขาได้รับอาหารนะคะ เซลล์เขาจะฟูอิ่มตัวทำให้หน้าเราเนี่ยริ้วรอยดีขึ้น ผิวพรรณดูสดใสแล้วก็อ่อนกว่าวัยนั่นเองส่งผลทำให้ออร่านะคะ แล้วก็ชะลอวัยสำหรับสาวๆที่ชอบเรื่องความงามนะจ๊ะ